Hello，大家好，欢迎大家来到小学四年级的班。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนจีนระดับป สี่ ค่ะ第六课，他穿黄色的 T 恤。วันนี้เรามาเรียนบทเรียนบทที่ หก กันนะคะ อี พี แรกค่ะ วันนี้เราจะไปดูที่คำศัพท์กันนะคะของบทนี้ค่ะ生词คำศัพท์ คำศัพท์ของบทนี้หลักๆนะคะ จะเป็นหมวดของเสื้อผ้าและก็สีต่างๆค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูคำศัพท์ สิบ คำแรกกันก่อนค่ะ
T 恤、眼镜、校服、短裤、穿、戴、帽子、上衣、裤子、裙子、T 恤、眼镜、校服、短裤、穿、戴、帽子、上衣、裤子、裙子、T 恤、眼镜、校服、短裤、穿、戴、帽子、上衣、裤子、裙子。
ลองทบทวนกันดูอีกรอบหนึ่งเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนอีก สิบ คำค่ะต่อกันที่คำที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ของบทนี้นะคะ
袜子、鞋、粉色、红色、蓝色、绿色、黄色、黑色、白色、颜色运动会、袜子、鞋、粉色、红色、蓝色、绿色、黄色、黑色、白色、颜色运动会、袜子、鞋、粉色、红色、蓝色、绿色、黄色、黑色、白色、颜色运动会。
ทบทวนกันอีกรอบนึงค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูนะคะ ว่าเราจะจำคำศัพท์กันได้บ้างหรือเปล่านะคะ พร้อมกับไปประกอบคำศัพท์มาเป็นวลีนะคะ คำแรกนี้ค่ะ จำได้ไหมคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไง เสื้อยืดนะคะ ก็คือ
T 恤
ใช่แล้วค่ะ
T 恤 T 恤。
ถ้าเราจะบอกว่าเสื้อยืดสีเหลือง เราจะพูดว่ายังไงดีคะ นึกถึงสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองก็คือหวงเซ่อ เพราะฉะนั้นเสื้อยืดสีเหลือง เราก็เอาหวงเซ่อเตอะบวกเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสื้อยืดค่ะ ได้ว่างี้นะคะ
黄色的 T 恤，黄色的 T 恤，黄色的 T 恤。
ซื้อให้เวลาดูวิธีเขียนคำศัพท์คำนี้นะคะ ใครจะจดคำว่าเสื้อยืดสีเหลืองภาษาจีนเข้าไปด้วยก็ได้นะคะไปดูคำถัดไปกันค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านออกเสียงว่ายังไงคะ
眼镜，眼镜，眼镜。
ถ้าเราจะบอกว่าแว่นตาสีดำจะพูดว่ายังไงดีคะ
黑色的眼镜，黑色的眼镜，黑色的眼镜。
เก่งมากเลยค่ะ เริ่มประกอบได้แล้วนะคะ เอาสีแล้วก็มาบวกกับคำนามนะคะ เดี๋ยวเราซื้อให้เวลาจดโน้ตก่อนนะคะ ลองดูนะคะ คำว่าเหยียนจิ้งเขียนยังไง แล้วก็黑色的眼镜หมายถึงว่าอะไรนะคะ
温柔洒满长街，花影摇曳，倾诉思念。一壶清酒，共饮人间。此生愿与君共长剑。月下共舞，不问世间。花间相
ใครที่ต้องการเวลาเพิ่มพอสไว้ก่อนนะคะ
拥，岁月缱绻。
เดี๋ยวเราไปดูคำถัดไปกันค่ะ
情深意长，天地可见。
กางเกงขาสั้นนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่า
短裤，短裤，短裤。
มาเป็นกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินค่ะ นึกถึงสีน้ำเงินก่อนนะคะ ก็คือหลานเซอร์ใช่ไหมคะ บวกกับกางเกงขาสั้นค่ะ จะได้ว่า
蓝色的短裤，蓝色的短裤，蓝色的短裤。
คำว่าต่วนหมายถึงสั้นนะคะ คู่ก็คือกางเกงค่ะ
牵手一生梦里相伴。青石小巷，素净缠绵。红尘万里，共度流年。执子之手，不问永远。只愿此情长久不变。
ถัดมาไปดูเครื่องประดับสวยๆงามๆบ้างนะคะ คำนี้ค่ะ หมวกนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่า
帽子，帽子，帽子。
ถ้าหมวกสีแดงก็คือ
红色的帽子，红色的帽子，红色的帽子。
ใครมีหมวกสีแดงให้ใส่บ้างคะ ลองจดโน้ตดูนะคะ คำว่าเม่าจือแปลว่าหมวกค่ะ หงเสื้อตะเม่าจือก็คือหมวกแดงนะคะใครที่ต้องการเวลาพอสไว้ก่อนได้ค่ะ เราซื้อไปคำถัดไปแล้วนะคะคำถัดมานะคะ คำว่ากระโปรงค่ะนักเรียน คือคำว่า
裙子，裙子，裙子。
กระโปรงสีชมพูล่ะคะ จะบอกว่ายังไง สีชมพูคือเฟินเซอร์ค่ะ บวกกันค่ะ ได้ว่า
粉色的裙子，粉色的裙子，粉色的裙子。
ค่ะ เราจะอยากจะให้สังเกตตัวอักษรคำว่าฉินนะคะ ทางซ้ายของคำว่าฉินตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าอีจื้อผัง เป็นส่วนประกอบของคำที่มักจะเจอในศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูอีก สองสาม คำที่มีคำนี้เป็นส่วนประกอบค่ะ อยากให้ลองสังเกตให้ดีนะคะ ฝึกเขียนกันให้คล่องๆเลยนะคะ โน้ตไว้ด้วยนะคะว่ากระโปรงสีชมพูจะพูดภาษาจีนยังไง ถ้าต้องการเวลาเพิ่มพอสไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคำหนึ่งที่มีอีจื้อผังหรือว่ามีส่วนประกอบทางซ้ายที่สำหรับเสื้อผ้าเหมือนกับคำว่าฉินจือนะคะจำดีๆนะคะ ไปคำนี้ค่ะ
裤子，裤子，裤子。
เห็นไหมคะ มีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ทางซ้าย ดูที่กางเกงตัวนี้สีอะไรคะ สีเขียวค่ะ ถ้ากางเกงขายาวสีเขียวจะพูดว่า
绿色的裤子，绿色的裤子，绿色的裤子。
เก่งมากเลยค่ะ จำไว้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะมีแบบฝึกหัดให้ทำค่ะ จดไว้ค่ะ ทีนี้ไปดูคำถัดไปนะคะ เป็นถุงเท้าบ้างค่ะนักเรียน ภาษาจีนจะเรียกว่า
袜子，袜子，袜子。
จะสังเกตเห็นว่ามีอีจื้อผังนะคะ เหมือนฉินจื้อกับคู่จื้อเลยใช่ไหมคะ ส่วนประกอบทางซ้ายของคำว่าว่าจื้อตัวว่านี้นะคะ ถ้าบอกว่าถุงเท้าสีขาวจะพูดว่า
白色的袜子，白色的袜子，白色的袜子。
很好ลองจดโน้ตค่ะ ดูลำดับขีดให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้สวยๆ สัดส่วนให้สวยงามเลยค่ะ ตั้งใจเขียนนะคะเดี๋ยวไปดูที่คำศัพท์สุดท้ายค่ะ คำนี้นะคะก็คือรองเท้านั่นเองค่ะ ก็คือคำว่า
鞋，鞋，鞋。
ถ้ารองเท้าสีดำนะคะ เฮเซอร์ก็คือสีดำค่ะ มาบวกกับรองเท้าก็คือ
黑色的鞋，黑色的鞋，黑色的鞋。
รองเท้าสีดำค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนวลีเมื่อสักครู่ที่เราเรียนไปทั้งหมดนะคะ พร้อมกันนะคะ ลองนึกดูก่อนนะคะ เราซื้อให้เวลาคิดก่อนค่ะ ตัวแรกก็คือเสื้อยืดสีเหลืองค่ะ ภาษาจีนจะเรียกว่า
黄色的 T 恤，黄色的 T 恤。
ถัดมานะคะ แว่นตาสีดำ
黑色的眼镜，黑色的眼镜。
ถัดไปเลยนะคะ กางเกงขาสั้นค่ะ สีน้ำเงินนะคะ
蓝色的短裤，蓝色的短裤。
ตามมาด้วยหมวกสีแดงสดใสค่ะ
红色的帽子，红色的帽子。
ถัดไปก็คือกระโปรงค่ะ สีชมพูหวานๆเลยนะคะ
粉色的裙子，粉色的裙子。
ต่อไปกางเกงสีเขียว
绿色的裤子，绿色的裤子。
ตามมาด้วยถุงเท้าสีขาวค่ะ
白色的袜子，白色的袜子。
และปิดท้ายด้วยรองเท้าดำค่ะ
黑色的鞋，黑色的鞋。
ลองทบทวนกันอีกรอบนะคะ พอจะจำได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวกลับมานะคะ เราสื่อจะขอทดสอบให้เราแปลจากไทยเป็นจีนค่ะ แค่วลีทั้งหมด แปด คำนี้นะคะ ลองดูว่าถ้าเราไม่ดูโน้ตแล้วเราตอบได้ก็จะเก่งมากนะคะ แต่ใหม่ๆถ้ายังจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ทบทวนหลายๆรอบคำศัพท์ก่อนนะคะ แล้วลองกลับมาทำใหม่ค่ะพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันแบบฝึกหัดแปลค่ะ แปลเป็นจีนค่ะ ตัวแรกค่ะ เสื้อยืดสีเหลือง
黄色的 T 恤，黄色的 T 恤。
แว่นตาสีดำ
黑色的眼镜，黑色的眼镜。
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
蓝色的短裤，蓝色的短裤。
หมวกสีแดง
红色的帽子，红色的帽子。
กระโปรงสีชมพู
粉色的裙子，粉色的裙子。
กางเกงสีเขียว
绿色的裤子，绿色的裤子。
ถุงเท้าสีขาว
白色的袜子，白色的袜子。
และรองเท้าสีดำค่ะ
黑色的鞋，黑色的鞋。
好了，这就是今天的课了，我们下集再见，谢谢你们。ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ตั้งใจค่ะ ขอให้นักเรียนลองทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับ อี พี หน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ